นะ
Thấp trong cái phần mà
เรียก อบายภูมิในส่วนที่เป็นอสุรกายเยอะอบายภูมิในส่วนที่เป็นเดรัจฉานภูมิ
Ở đây ờ,
ก็เยอะ
bốn cõi thấp trong cái phần của Atula và bốn cõi thấp trong cái phần của các loài vật dưới lòng đất, trên mặt đất, dưới nước, trên mặt nước rất là nhiều.
ทั้งใต้ทะเลทั้งบนทะเล ทั้งบนดินใต้ดินอะไร เยอะเพราะว่า มันเป็นพื้นที่ ที่ คือทุกชีวิต เนี่ยส่วนมาก จะหมกมุ่น
Tức là đời sống thì đa phần là chìm đắm với sự ăn, sự ở, sự sử dụng đời sống.
กับการเป็นการอยู่ การใช้ชีวิต พอมันมันหมกมุ่นการใช้ชีวิตแล้วมันออกไม่
Khi mà nó chìm đắm với cái sự sử dụng đời sống là nó thoát ra không nổi, nó thoát ra từ cái chìm đắm không nổi.
เป็นไง เออมันออกจากตัวหมกมุ่นไม่ เป็นทีนี้ก็นานๆเข้าทีนี้เวลา ละสังขารไปแล้ว
Vì thế khi mà lâu rồi, khi mà xả bỏ cái thân thể này, khi mà chết đi thì sẽ trở thành Atula.
ตายไปก็ กลายเป็นอสุรกาย ตายตรงไหนวิญญาณอยู่ ตรงนั้นนั่นส่วนหนึ่ง
Chết ở đâu thì linh hồn ở chỗ đấy, đấy là một phần.
และบางส่วนมันก็ เป็น
Và một số phần
เป็นลักษณะ ของวิญญาณ
nó là cái đặc điểm của cái linh hồn con người mà nửa thú cũng có.
มนุษย์ที่ กึ่งกึ่งเดรัจฉาน ก็มี เออมันก็หมกมุ่นแบบ เดรัจฉานนะการเป็นการ
Nó đắm chìm theo cái kiểu loài vật, sự ăn, sự sống, chơi bời,
อยู่สถาน บันเริงเริงบันเทิงเริงรมมัน เยอะ อบายมุขอบายภูมิมันก็ เยอะ
ờ, bốn cõi thấp nhiều, chơi bời trác táng nhiều.
พอมันเยอะแล้วทีนี้ คนมันก็จะไม่ใช่คนแล้วไง
Vì thế ờ, lúc đấy thì con người không phải là con người nữa, đôi khi nó là nửa người nửa thú.
บางที มันก็เป็นกึ่งคนกึ่ง ไม่ใช่คนแล้วกึ่งคนกึ่ง เดรัจฉานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
Đôi khi nó không phải là con người rồi, nó là nửa người nửa loài vật rồi.
เวลาละ สังขารไปบางที
Khi mà xả báo thân thể rồi
ภาคทิพย์เองก็ เป็นลักษณะ
thì cái linh hồn vi tế thì nó sẽ trở thành
นั้นแหละ กึ่ง คนกึ่งสัตว์เดรัจฉานก็มีอะไร
cái đặc điểm như thế, một nửa người một nửa thú cũng có, vô số nhiều.
ก็มีก็ เยอะแยะไปหมด และที่สำคัญเลยก็ คือพอละ
Và cái điều quan trọng có nghĩa là khi mà xả báo thân thể rồi đi đâu không được, chết ở đâu thì ở đó, đấy gọi là Atula.
สังขาร แล้วมันไปไหนไม่ ได้มันตาย ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเรียกว่าอสุรกาย ภูมิอสุรกายเป็น หนึ่งในอบายภูมิสี่
Cái nhóm Atula ấy là một trong bốn nhóm của bốn cõi thấp.
คำว่าอบายภูมิ สี่ก็คือภูมิที่เสื่อมนั่นเองเรียกว่าเป็นภพ
Bốn cõi thấp ấy nó chính là các cái nhóm mà nó hoại,
ภูมิที่เสื่อม ตกต่ำที่สุดแล้วไง
nó gọi là thấp tận cùng rồi.
มีอสุรกายมีสัตว์
Như là Atu, có Atula, có loài vật, có ngạ quỷ, có chúng sinh địa ngục.
เดรัจฉานมีเปรตมี สัตว์นรก เออมีอสุรกายมีสัตว์เดรัจฉานมีเปรตมีสัตว์นรกสี่ภูมิด้วยกัน
Có Atula, có ngạ quỷ, có loài vật và có chúng sinh địa ngục là thấp nhất rồi.
ตกต่ำที่สุดละ แต่ถ้าเข้า ข่ายของการเบียดเบียน
Nhưng mà nó đi vào trong cái sự xâm phạm, hãm hại, đa dạng
หรือทำร้ายทำลายอะไรต่างๆอย่าง เงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะ ที่ ต้องตกนรก
thì nó sẽ là cái đặc điểm của rơi xuống địa ngục đa phần.
ส่วนมาก อะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือในส่วนที่เป็น เรื่องของความ
Hay trong cái phần mà là chuyện của cái sự ham
อยากที่ไม่รู้จักพอความอยาก ที่ไม่มีที่สิ้นสุด
ham ham muốn mà không biết đủ,
ความละโมบ โลภมากในการสาะแสวงหา
cái sự tham lam vô độ, cái sự tìm kiếm tài sản của cải, kiếm ăn kiếm sống,
ทรัพย์สมบัติใน การหาอยู่หากิน แบบ คือไม่พอไม่รู้จักพอประมาณ
tức là theo kiểu không đủ, theo kiểu mà không biết đủ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นมัน ก็ลงภูมิเปรตเยอะมาก
thì nó đọa xuống cõi ngạ quỷ nhiều lắm,
เออมัน ก็ลำบาก
khó khăn.
อสุรกายกับสัตว์เดรัจฉานเนี่ยจะเยอะหน่อยเพราะว่า
Atula và các loài vật thì nó nhiều,
มันชีวิตมันหมกมุ่น เยอะ
bởi vì đời sống nó đắm chìm nhiều,
การละเล่นการพนันการอะไรต่างๆการ
sự chơi bời,
บันเทิงเริงรม
sự chơi bời, sự uh, lêu lồng,
สารพัดสารเพบางทีก็ไปลงเป็นสัตว์ ใต้น้ำก็
đôi khi nó cũng đọa xuống
เยอะแยะไปหมด ดังนั้นกระแส
uh, bốn xuống chúng sinh ở dưới nước.
เวทนาพวกนี้มันจะผสมไปด้วย
Vì thế cái tần số cảm thọ
นิวรณ์คือความหนืดเหนียว เวทนาหนืด
trong cái chướng ngại của cái sự
เหนียว หนักแช่ซึมทรงสารพัดเลยซึ่งมันจะเยอะ หน่อย
dính nhớp rất là nhiều.
นั้นผู้บวชผู้บวชเองก็จะ สัมผัสได้ว่ามันมีความหนัก
Vì thế chính người tế độ thì cũng có thể tiếp xúc được, nó cảm thấy cái sự nặng ở trong bản thân,
เข้ามาในตัวเอง นะ หนัก หัวบ้างใน
đôi lúc nặng đầu, đôi lúc nặng tâm, nặng tâm
จิตใน วิญญาณบ้างในตัวในตนบ้างแล้วก็แล้วแต่
ở trong bản thân mình,
เออ รับวิบาก ในส่วนไหนของสรรพสัตว์
nó cũng tùy. Nhận nghiệp chướng cái phần nào của chúng sinh, nghĩ nhiều, đắm chìm nhiều trong cái suy nghĩ,
คิดเยอะหมกมุ่นเยอะ ในความคิด กรรมวิบากทางหัว สมองเยอะกรรมวิบาก
nghiệp chướng cái đường đầu nhiều,
ทางความ คิดเยอะ
nghiệp chướng đường suy nghĩ nhiều,
เออมันก็จะมาหนักที่หัว ละตอนนี้
thì nó sẽ nặng ở nơi đầu.
มันก็หนักไปหมดถ้าหนักหัวมันก็หนักทั้งตัวแหละ
Nặng,
เออ
không phải mỗi nặng đầu mà nặng toàn thân.
เป็นไป
走了。
จะละ
係咯。
เดี๋ยวกำลังตั้ง จี พี เอส อยู่
ไม่รู้เราจะไปไหน
เออก็บอกมาหน่อย แต่นั้นทุกสิ่งอย่างก็ดำริอโหสิไปเรื่อยๆออกวาจาบ้างด้วยตัวเองเลย
係啊，係啦，要行嗰個深灣大道啦，你睇下兩可以，
แล้วก็ให้อย่างเดียว
或者而家先到嗰個世界之窗，好啲話。
โพร่งให้เลยนะ ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยไปพร้อมโพร่ง
Cách đồng thời cùng xuyên thoát.
โพร่งไปก็ต้องแบบถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยไปด้วย
過唔過深灣大道啊？
Lùi cùng nữa.
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยก็ต้องแบบ โพร่งไปด้วยเจิดจ้าไปด้วย
Không lùi cần phải sáng ra nữa.
มันจึงจะพอดับล้างช่วยกันไปได้นะ
咁你而家先到嗰個世界之窗啦，
พร้อมกันไปกับสิ่งที่เรียกว่าอโหสิอโหสิทุกอย่างอโหสิ
然之後從世界之窗嗰度一路可以有深圳大道，就睇嗰個深圳嗰個主要個通道啊嘛。如果如果係咁直接去
ไม่ใช่ไปรอแค่เทน้ำหยาดน้ำอย่างเดียวนะไม่ใช่นะเออ
到深圳到世界之窗之後，我哋就改嗰個離開去嗰個國貿，
Mà thôi nhé, không phải thế nhé.
而家先到嗰個。
แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะไอการที่เราอุปโลกการเทน้ำ
Cái sự giải nước
เป็นการส่งสัญญาณในการแผ่ให้นะมันแค่ส่วนหนึ่ง
chia sẻ
ไม่ได้ใช้น้ำคุณก็นั่ง
một phần.
เปิดหูเปิดตาไปฝ่ามือสองข้างก็แบส่งให้ไป
Mở đôi bàn tay ra.
เนื้อหานิโรธ
Cốt tủy của Nirod
สรุปดับล้างไปเรื่อยๆอะไรๆก็ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยไปด้วยกัน
cái không lùi cùng
พร้อมอินทรีย์พร้อมอายตนะพร้อมตื่นพร้อมโพล่งไปด้วยกัน
thức cùng xuyên thoát với nhau.
อะไรๆก็ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยกันแบบเจิดจ้าไปด้วยกัน
Sáng cùng với nhau.
ไปแบบไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน
係啊，到世界之窗之後，我哋再行深圳大道去嗰個國貿。
มันจะได้ดับล้างไปไร้ร่องรอยล้างกันไป
Vắng dấu vết rửa đi.
ไม่ใช่เอาจิตเข้าไปเผชิญอย่างเดียวถ้าเอาจิตเข้าไปเผชิญ
Đối diện nhé.
เอารู้เข้าไปรับรู้เอาเห็นเข้าไปสัมผัสเห็นอย่างเดียวก็มีแต่รับวิบากเต็มๆนั้นเบื้องหลังเห็นเบื้องหลังรู้เนี่ย
Nhận nghiệp chướng biết phía đằng sau
คุณก็ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย
lùi cái
มันนอกเหนือตัวรู้ไม่รู้เป็นนอกเหนือตัวเห็นไม่เห็นเป็น
thấy cái không
แต่สิ่งนั้นแหละมันจะกลายเป็นดับล้างอยู่เบื้องหลังแห่งรู้สัมผัสเห็นสัมผัสให้
cái thấy tiếp xúc cho.
เบื้องหลังเห็นเบื้องหลังรู้คุณก็ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยไปด้วยกันทุกอย่าง
Cùng nhau với mọi thứ.
พร้อมโพ่งพร้อมเจิดจ้าไปด้วยกัน
Chiếu sáng với nhau.
กันแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปด้วยกัน
Biên cùng với nhau.
เอออย่างนี้มันก็จะดับล้างช่วยกันไปด้วย
Giúp nhau cùng.
ไม่ใช่แค่ตัวเห็นเห็นในเห็นรู้ในรู้อะไร
Trong biết cái gì.
อย่างนี้อย่างนั้นมันก็จะมีแต่รับกรรมรับวิบากอย่างเดียว
Nghiệp chướng mà thôi.
สังสารวัฏไม่ได้ล้อเล่นกับใครนะ
Không chơi bời với ai đâu
ทุกขเวทนานิวรณ์กรรมวิบากสรรพสัตว์ก็ไม่ได้ล้อเล่นกับใครนะ
Nó không đùa với ai đâu nhé.
การเข้าไปสัมผัสมันก็เหมือนกับสัมผัสของร้อนนั่นแหละ
Đi tiếp xúc với cái thứ nóng.
การเข้าไปสัมผัสมันก็เหมือนกับสัมผัสกับไฟนั่นแหละนะ
Tiếp xúc với lửa.
การที่เข้าไปสัมผัสก็เหมือนกับเข้าไป
Đi vào
สัมผัสกับของหนักนั่นแหละ
cái thứ nặng.
ไม่ได้ล้อเล่นกับใครนะสังสารวัฏนะ
Với ai nhé, cái luân hồi này.
所以轮回世间，它不跟你开玩笑的。
ทำเป็นตัวรู้ทัศนาจรจะไป อยู่แค่
Làm như là cái biết đó,
ตัวรู้ทัศนาจรตัวเห็นทัศนา
uh,
จร
lang thang,
ไปอยู่ แค่ตัวรู้ไม่
làm như là cái thấy lang thang.
รอดหรอกเออ เพราะตัวรู้นี่ถึงไม่รู้
Nếu mà giới hạn ở cái biết thì không sống sót đâu.
ไปมันก็รู้แบบตั้งรับ
Bởi vì cái biết khi mà biết đi thì nó chỉ là thiết lập,
เดี๋ยวมันก็ จรเข้ามา กระทบจรเข้ามาครอบงำจอมเข้า
và rồi nó sẽ đến để mà thống trị, nó đến để mà bao phủ, nó đến để mà đè nén.
มา บังคับ ไปในที่สุด แต่อยู่แค่ตัว รู้ตัวเห็นนี่ไม่รอด
Nếu mà giới hạn ở cái biết cái thấy thì không sống sót đâu.
หรอกเอ อ ไอ้เบื้องหลังรู้ ไม่รู้เบื้อง
Phía đằng sau biết không biết, phía đằng sau thấy không thấy này
หลังเห็นไม่เห็น นี่ก็ เออคุณก็ไม่ เนื่องด้วยทั้ง
thì người hãy không nương tựa cả nương tựa cả không nương tựa.
เนื่องด้วยทั้งไม่เนื่อง ด้วยไปเนี่ย แล้วมันจะได้ไม่เนื่อง ด้วยทั้งรู้ทั้งสิ่ง
Như thế thì không nương tựa cả biết cả cái thứ bị biết, không nương tựa cả cái thấy và cái thứ bị thấy.
ถูกรู้ไม่เนื่อง ด้วยทั้งเห็น ทั้งสิ่งถูก เห็น เรียกว่านอกเหนือทั้ง ตัวนอกเหนือ
Đấy gọi là vượt ngoài cả cái vượt ngoài được cả cái không vượt ngoài được, vượt ngoài tiếp xúc được, vượt ngoài xúc được,
ตัวไม่นอกเหนือ เป็นนอกเหนือสัมผัส เป็นนอกเหนือ ภาษาเป็น นอกเหนือทั้งตัวไม่ นอกเหนือเป็นนอกเหนือทั้งตัว
vượt ngoài cả cái vượt ngoài được, vượt ngoài cả cái vượt ngoài cả cái không vượt ngoài được.
นอกเหนือตัวไม่นอกเหนือ เป็นอย่าง นี้โอเค
Như thế thì ok.
อย่าง นั้นนะ อยู่แค่ตัว รู้
Nếu mà giới hạn ở mỗi cái biết,
ซื่อๆรู้เฉยๆนี่ไม่ รอดหรอก
cái biết thờ, cái biết bình thường thì không sống sót đâu.
เออ เตรียมกระทบกระทั่ง เตรียมฟุ้งซ่าน
Hãy chuẩn bị để mà va chạm, hãy chuẩn bị để mà
ต่อได้เลย เตรียมกำ เริบเสกสารต่อได้เลย
là người tạo tác, chuẩn bị để mà là người bùng phát.
จนกว่าคุณจะนอก เหนือตัวนอก
Cho đến khi mà người vượt ngoài cái vượt ngoài, cho đến khi người không liên quan với cái biết cái không biết, cho đến khi người vượt ngoài cái vượt ngoài
เหนือซึ่งมันจะไม่ เกี่ยวกับรู้ไม่รู้ ไปจนกว่า คุณจะนอกเหนือตัว นอกเหนือ ซึ่งมันจะไม่เกี่ยวกับตัว เห็นแล้วไม่เห็นไปนั่นแหละโอเคอย่าง
mà nó không liên quan với cái thấy hay không thấy,
เนี้ยจึงจะกลายเป็น
như thế thì ok.
มหากรุณา
Như thế thì nó mới trở thành đại từ bi
แห่งการไร้ร่อง รอย ล้างว่าง
của sự xóa dấu vết rửa trống không, rửa dập tắt, rửa giúp luân hồi được.
ล้างดับล้าง ช่วยสังสารวัฏได้ ถ้าอยู่แค่ ตัวรู้ตัว
Nếu mà giới hạn ở cái biết cái thấy thì cũng chỉ giới hạn ở cảm xúc luân hồi,
เห็นมันจะอยู่ แค่อารมณ์สังสารวัฏ มันจะเป็นสิ่งเดียวกับ สังสารวัฏไปซะในที่สุด
nó cũng là một thứ với luân hồi.
นอกเหนือทั้งโลกิ ยะนอกเหนือ
Như thế vượt ngoài cả thế gian, vượt ngoài cả xuất thế gian,
ทั้งโลกุตระ ไงลูก นอกเหนือทั้งนิ่งไม่ นิ่งนอกเหนือทั้ง
vượt ngoài cả tĩnh lặng không tĩnh lặng, vượt ngoài cả thờ ơ không thờ ơ, vượt ngoài cả dập tắt không dập tắt,
เฉยไม่เฉย นอกเหนือทั้งดับ ไม่ดับ นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอก เหนือตัวไม่นอกเหนือ
vượt ngoài ngay cả cái vượt ngoài cả cái không vượt ngoài,
ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วย ทั้งไม่เนื่อง
không nương tựa cả nương tựa cả không nương tựa, đi đồng thời cùng với mọi thứ.
ด้วยพร้อมกัน ไปทุกสิ่งทุก อย่าง มันก็จะนอกเหนือไปเอง
Như thế thì nó sẽ tự vượt ngoài,
ทั้งนอกเหนือทั้งไม่นอก เหนือเนี่ย
cả vượt ngoài cả không vượt ngoài.
มันก็จะนอกเหนือทั้ง นอกเหนือทั้งไม่นอก
Nó sẽ tự vượt ngoài cả vượt ngoài cả không vượt ngoài.
เหนือไปกันเอง อะไรอะไรก็ไม่เนื่อง ด้วยทั้งเนื่อง
Đấy thì cái biết thì cũng không nương tựa cả nương tựa cả không nương tựa cùng với nhau,
ด้วยทั้งไม่เนื่อง ด้วยไปด้วย กัน พอมีสีพอมันจะตนะ
đồng thời cùng với căn, cùng với giác quan.
ไม่ใช่มีอยู่แค่ตัวรู้ ทัศนาจร
Nếu mà chỉ có
ตัวเห็น ทัศนาจร
cái biết lang thang, cái thấy lang thang,
วิญญาณ สัมภเวสี
còn là linh hồn lang thang,
หล่อนเล่พเนจร อย่าง นี้มันก็กลายเป็นสังสารวัฏไป
lang thang.
ซะเอง
Như thế thì tự mình trở thành luân hồi.
แม้แต่รู้นิ่งๆใน รู้รู้เฉยในรู้ก็ยัง
Ngay cả biết tĩnh lặng không biết, biết thờ không biết thì cũng không sống sót được.
ไม่รอดเลย แค่ดรอปเอาไว้แต่ไม่ใช่
Chỉ có mỗi ngưng đọng nhưng mà không phải là dập tắt.
ดับ นะ ยังกบดานอยู่เลย
Và đang còn ẩn nấp.
อุปทาน ตัณหาชนิดละเอียดยัง
Ảo tưởng tính tham ái do tính chất vẫn đang còn ẩn nấp ở trong cái biết tĩnh lặng, cái biết thờ ơ,
กบดานอยู่ในตัวรู้ นิ่งๆตัวรู้ เฉยๆอยู่เลย ตัวรู้ธรรมดา ธรรมดาตัวรู้
cái biết bình thường, cái biết bình thường, cái biết nhẹ nhàng, ảo tưởng tham ái nó vẫn đang còn ẩn nấp,
แผ่วเบาอุปทานตัณหามัน ยังกบดานอยู่เลย ไม่รอดหรอก
không có sống sót đâu.
ยังตัวเองชนิด เบาบางบ้าง
Vẫn còn là có bản thân trong cái lúc nhẹ nhàng, những lúc có bản thân trong cái lúc
ยังตัวเองชนิดปาน กลางบ้าง ยัง รู้สึกว่าตัวเองชนิด
trung tính, vẫn còn cảm thấy là bản thân trong cái
จริงจังจดจ่อ รุนแรง
nghiêm trọng,
หยาบ กระด้างอะไร
chăm chú, thô tháo.
ยังตัวยังตัวเอง ในลักษณะของความรู้สึกแผ่วเบาอยู่เลย
Vẫn còn bản thân ở trong cái đặc điểm của cái cảm xúc nhẹ nhàng.
อะไรๆก็ไม่เนื่อง ด้วยทั้งเนื่อง
Cái gì cái gì thì cũng không nương tựa, cả nương tựa cả không nương tựa đi cùng nhau.
ด้วยทั้งไม่เนื่อง ด้วยไปด้วยกัน นอกเหนือนิ่งไม่ นิ่งนอกเหนือ
Vượt ngoài tĩnh lặng không tĩnh lặng, vượt ngoài thờ ơ không thờ.
เฉยไม่เฉย นอกเหนือทั้งตัวนอก เหนือตัวไม่นอกเหนือ
Vượt ngoài cả cái vượt ngoài cả cái không vượt ngoài.
อลกรรมของทุกหมู่เหล่า ในอบายภูมิทั้งหลายสัตว์นรก
Nghiệp của mọi nhóm hội trong bốn cõi thấp, chúng sinh địa ngục, ngạ quỷ,
เปรต อสุรกายสัตว์เดรัจฉานทั้งหมดทั้ง
Atula,
สิ้นตลอดจนถึง
các loài vật tất thảy, bao gồm đến
กรรมของมนุษย์อมนุษย์ ในทุกชั้นทุกภูมิ
nghiệp của con người và phi nhân trong mọi tầng cõi,
จนถึงพรหม โลก
cho đến khi cõi Phạm Thiên, mọi thứ mọi điều.
ทุกสิ่งทุกอย่าง อโหสิ
A hố gì,
อโหสิ
A hố gì,
อโหสิ
A hố gì.
อะไรที่ยัง หลง
Cái gì mà vẫn đang còn ảo tưởng,
คอย เป็นคอยอยู่คอยยึด ในการอยู่
cố là cố dính, cố mắc trong sự ăn, sự ở, mọi thứ.
การ เป็นอยู่ทุกสิ่งทุก อย่าง ไม่ว่าจะยึดใน รูปธรรมหรือ
Cho dù là dính mắc trong sắc pháp hay là dính mắc trong cái sự cố ở với danh pháp,
ว่ายึดในการ คอยอยู่กับนามธรรม ยึด ในการคอยอยู่กับสภาวะจิตการคอย อยู่กับสภาว
dính mắc trong cái sự cố ở với trạng thái tâm, cố ở với trạng thái pháp, hay là dính mắc trong cái sự cố ở với trạng thái
ธรรม หรือ ว่ายึดในการคอย อยู่กับสภาวะ ของ อะไรก็ตามที ที่เรียกว่าสภาวะลักษณะ
của cái gì đi chăng nữa mà gọi là trạng thái đặc tính đại uẩn tâm tất thể,
ธาตุขันธ์จิต วิญญาณทั้งหมดทั้ง สิ้น หรือการเป็นอยู่ หยาบๆในรูป
hay là sự ăn ở thô tháo trong sắc,
ธรรมรูปเสียงกลิ่น รส สัมผัสทั้งหลายทั้ง ปวง
sắc thanh mùi vị, mọi tiếp xúc tất thể,
นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อ กลายเป็นทุกขเวทนาร่วมกัน
mọi thứ mọi điều mà trở thành khổ thọ gộp cùng nhau, chướng ngại gộp cùng nhau, trở thành cái hình tướng của luân hồi tổng thể
นิวรณ์ร่วมกัน กลาย เป็นรูปแบบสองสวัสดิ์ภาครวม ขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่
hiện lên.
ยังหลงเป็นผู้สร้าง
Mọi thứ mọi điều mà vẫn đang còn ảo tưởng là người tạo dựng,
ยังเป็น ยังหลงเป็นผู้
vẫn còn
เจริญหลงเป็นผู้
ảo tưởng là người phát triển, vẫn còn là người ảo tưởng tiến hành,
ดำเนินอยู่ จนกลายเป็นระบบ ของโลก
cho đến khi trở thành cái hệ thống của thế gian luân hồi lên.
ธาตุสองส วัสดิ์ขึ้นมาอโหสิ
A hố
อโหสิ
A hố gì,
อโหสิ
A hố gì.
ตรัสรู้ช่วยกันแบบไม่ยาก อะไรๆก็ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่อง
Giác ngộ giúp nhau theo cách không khó, cái gì thì cũng không nương tựa, cả nương tựa, cả không nương tựa đi cùng nhau.
ด้วยทั้งไม่เนื่อง ด้วยไปด้วยกัน ตาไม่หลงตาดูไม่หลง ดู
Mắt không ảo tưởng mắt, nhìn không ảo tưởng nhìn, biết sẽ tự không ảo tưởng biết, thấy sẽ tự không ảo tưởng thấy.
รู้ไม่หลง รู้ไปเอง เห็นไม่ หลงเห็นไป เอง จะนึกจะคิด อะไรก็ไม่หลง
Cho dù nhớ nghĩ cái gì cũng sẽ tự không ảo tưởng nhớ, ảo tưởng nghĩ.
นึกไม่หลงคิดไปเอง มันจะแบบไม่หลงไป เอง
Nó sẽ tự theo cách không ảo.
อะไรๆก็ไม่เนื่อง ด้วยทั้ง
Cái gì cái gì thì cũng không nương tựa, cả nương tựa, cả không nương tựa.
เนื่องด้วยทั้งไม่เนื่อง ด้วย ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้อง
Không cần cả nể, không cần tiếc thân, không cần tiếc tâm, không cần tiếc tiếp xúc,
เสียดายกายไม่ต้อง เสียดายจิตไม่ต้อง เสียดายสัมผัส ไม่ต้องเสียดาย รู้สัมผัส
không cần tiếc biết tiếp xúc,
เห็นสัมผัส
thấy tiếp xúc.
มันก็จะนอกเหนือ ทั้งนอกเหนือ
Rồi nó sẽ tự vượt ngoài, cả vượt ngoài, cả không vượt ngoài.
ทั้งไม่นอกเหนือไปกันเอง อะไรๆก็ไม่เนื่อง ด้วยทั้ง
Cái gì cái gì thì cũng không nương tựa, cả nương tựa, cả không nương tựa đi cùng với nhau.
เนื่องด้วยทั้งไม่เนื่อง ด้วยไปด้วยกันเลย หมดตัวคอยติดคอยหลุดไปเอง
Hết cái cố dính, hết cái cố thoát,
หมดตัวคอยหลงไม่ หลงไปเอง
nó sẽ tự hết cái ảo tưởng, không ảo tưởng, nó sẽ
เลิก คอยติดคอยหลุดไปเอง เลิกคอยหลงเลิกคอยไม่หลง
tự thôi
ไปเอง
cố dính, cố thoát, nó sẽ tự thôi cố ảo tưởng, cố không ảo tưởng.
อะไรๆก็ถอยจากตัวถอย
Cái gì cái gì thì cũng lùi từ cái lùi, cái không lùi cùng với nhau luôn.
ตัวไม่ถอยไปด้วยกัน เลย เลิกทั้งเอา เลิก ทั้งไม่เอา
Nó sẽ tự thôi cả lấy, tự thôi cả không lấy.
ไปเองแล้วหมดทั้งตัวหลงเอาหมด
Nó gọi là tự hết cả cái ảo tưởng, tự hết cả cái
ทั้งตัวหลงไม่ เอาไปเอง ตัวหลงเอาตัวหลงไม่เอาที่ยัง
không
ซ้อนใน
được lấy, cái ảo tưởng lấy, ảo tưởng không lấy vẫn đang còn chồng vào trong mọi thứ mọi đạo.
สรรพสิ่งสรรพธาตุ อยู่นะ เลิกไปเอง
Nó sẽ tự thôi.
หมดทั้งตัวเอาหมดทั้งตัวไม่เอาไปเองไม่เหลือทั้ง
Nó sẽ tự hết cả cái lấy, tự hết cả cái không lấy.
ตัวเอาตัวไม่เอาไปเอง
Nó sẽ tự không còn cả cái lấy, cả cái không lấy.
อะไรๆก็ถอยจากตัว ถอยตัวไม่ถอย
Cái gì cái gì thì cũng hãy lùi từ cái lùi, cái không lùi.
ตัวถอยไม่เหลือตัวถอยเอง
Cái lùi không, cái lùi không còn chính cái lùi.
หมดทั้งตัวถอยหมดทั้ง ตัวไม่ถอย
Hết cả cái lùi, hết cả cái không lùi.
แล้วก็อุปโลก
Rồi giả
ไปด้วยกันเรียก ว่ามหากรุณา
đi cùng với nhau,
อุปโลกไป
gọi là đại từ bi giả hợp lên đi cùng nhau mọi thứ.
ด้วยกันทุกอย่าง มันจะมีผลในทางดับ
Nó sẽ có quả trong đường của sự dập tắt rửa bóng dấu vết rửa cùng nhau theo như thế tự.
ล้างไร้ร่องรอย ล้างไปด้วยกัน ตามนั้นเอง ตัวถอยตัวไม่ถอยไปด้วยกันนั่นแหละ
Cái gì cái gì thì cũng lùi từ cái lùi, cái không lùi cùng nhau.
สภาวะมันจะไม่เกาะสภาวะไปเอง
Trạng thái sẽ tự không bám víu trạng thái.
ลักษณะจะไม่เกาะ ลักษณะไปเอง
Đặc tính sẽ tự không bám víu
รู้จะไม่เกาะในตัวรู้ไปเองเห็นก็จะไม่เกาะ ในตัวเห็นไปเอง
thấy sẽ tự không bám víu trong cái thấy, cái biết
อินทรีย์ ตนะจะ
thấy sẽ tự không bám víu trong cái thấy, căn giác quan sẽ tự không bám víu trong giác quan, trong căn.
ไม่เกาะในอินทรียตนะไปเองอะไรๆก็ ถอยจากตัวถอย ตัวไม่ถอย
Cái gì cái lùi từ cái lùi, cái không lùi đi cùng nhau.
ไปด้วยกันนั่นแหละตัวถอย สลายตัวถอยเอง
Cái lùi giải thể chính cái lùi,
หมดทั้งตัวถอยหมด ทั้งตัวไม่ถอย
hết cả cái lùi, hết cả cái không lùi.
แล้วก็พร้อมกันไปจะ กลายเป็นดับ
Rồi đồng thời đi cùng nhau, nó sẽ trở thành dập tắt rửa đi cùng nhau, bóng dấu vết rửa đi cùng nhau.
ล้างกันไปไร้ ร่องรอยล้าง กันไป ตัวรู้มันจะไม่เกาะกับตัวรู้ไปเองตัว
Cái biết nó sẽ tự không bám víu trong cái biết, cái thấy nó sẽ tự không bám víu trong cái thấy.
เห็นจะไม่ เกาะอยู่กับตัว เห็นไปเอง อะไรๆก็ถอยจากตัว ถอยตัวไม่ถอยพร้อมกันไปเลย
Cái gì cái gì thì cũng lùi từ cái lùi, cái không lùi đi cùng nhau luôn.
อะไรๆก็ถอยจาก ตัวถอยตัวไม่
Cái gì cái gì thì
ถอยไป ด้วยกันเลยทุกอย่าง
cái lùi, cái không lùi cùng nhau mọi thứ.
มันจะไม่ใช่การ คอยยึดคอยเกาะไปเอง
Nó sẽ tự không phải là cái sự cố bám,
มันจะ ไม่ใช่การ
cố dính, nó sẽ tự không phải là cái sự cố đi tìm
คอยหา หลักหลักเกาะหลักจับไปเอง
kiếm cọc để nắm bắt, để nắm giữ.
มันใช่ไม่ใช่เป็นแบบ ประเภทควายหา
Nó sẽ tự
เชือกร้อยจมูกไม่ใช่ควายที่หาหลักเกาะ
không phải là cái tính chất của trâu đi tìm dây
หาหลัก จับไปเอง
để cột mũi, nó sẽ không phải là cái tính chất trâu đi tìm cọc để bám.
มันจะไม่ใช่การคอยเริ่ม คอยจบไปเองมัน
Nó sẽ tự không phải là sự cố bắt đầu, sự cố kết thúc, nó sẽ tự không phải là sự cố sinh, sự cố diệt.
จะไม่ใช่การคอย เกิดคอยดับไปเอง มันจะเลิกตัว หลงปฏิบัติไปเอง
Nó sẽ tự thôi cái ảo tưởng thực hành, nó sẽ tự thôi cái ảo tưởng tu luyện, nó sẽ tự thôi cái ảo tưởng phát triển, mà chỉ còn lại
ตัวเลิก ตัวหลงบำเพ็ญ ไปเองเลิก ตัวหลงเจริญไปเ องเหลือแต่ มหากรุณาอุป โลกหรือ
đại từ bi giả hợp,
หรือเรียกว่าบำเพ็ญโปรดในภาษา
hay gọi là tu tập tế độ
บาลีบาลาเรียกว่า บำเพ็ญโปรด
bằng cái ngôn ngữ cổ ấy,
สัตว์ก็คือมหากรุ ณานั่นเอง
gọi là đại từ bi. Nó chính là đại từ bi, chứ không phải là tu luyện trong tu luyện.
ไม่ใช่ บำเพ็ญนะบำเพ็ญ นะ จะเลิกคอยติด คอยหลุดไปเองเลิกคอย
Nó sẽ tự thôi cố dính cố thoát, nó sẽ tự thôi cố sinh cố diệt.
เกิดคอยดับไปเอง เลิกคอยสงบ ไม่ สงบไปเอง
Nó sẽ tự thôi cố bình an cố không bình an, nó sẽ tự thôi cố tĩnh lặng cố không tĩnh lặng, nó sẽ tự thôi cố thờ ơ không thờ ơ, nó sẽ tự thôi
เลิกคอยนิ่ง ไม่นิ่งไปเองเลิกคอย เฉยไม่เฉยไปเอง เลิก คอย อดไม่อดไปเอง อะไรๆก็ถอยตัวถอย
cố sân cố không sân, cố nhẫn nại cố không nhẫn nại.
ตัวไม่ถอยไปด้วยกัน
Cái gì cái gì thì cũng lùi từ cái lùi, cái không lùi từ cố.
หมดพิหมดวิภาวะตัณหา ภาวะตัณหาใน
Nó sẽ nó sẽ tự hết
การคอยเริ่มคอยจบไปเอ ง
hữu ái phi hữu ái trong sự cố
เลิกเป็น ภาวะตัณหา
không kết thúc, nó sẽ tự
ในการคอยเริ่มคอยจบไปเอ ง
thôi là hữu ái phi hữu ái trong sự cố bắt đầu cố kết thúc.
อะไรๆก็ถอยตัว ถอยตัวไม่ถอย
Cái gì cái gì thì cũng hãy lùi từ cái lùi, cái không
เลิกเป็นวิภาวะ ภาวะตัณหา
tự thôi là hữu ái phi hữu ái trong sự trong trong sự
ในการคอย เกิดคอยดับไปเอง
cố sinh cố diệt trong
พร้อมกันไป
đồng thời cùng nhau.
อะไรๆก็ถอย ตัวถอย
Cái gì cái gì thì cũng lùi từ cái lùi, cái không lùi đồng thời cùng mọi thứ.
ตัวไม่ถอย พร้อมกันไปทุกอย่าง เลิกหลงการคอยละไม่ละไปเอง
Nó sẽ tự thôi ảo tưởng trong sự cố từ bỏ cố không từ bỏ, nó sẽ tự thôi là tham ái trong sự
เลิกเป็นตัณหา ในการคอยละไม่ละไปเอง เลิกเป็นตัณหาในการคอยตัด ไม่ตัดไปเอ
cố từ bỏ cố không từ bỏ, nó sẽ tự thôi là tham ái trong sự cố cắt cố không cắt trong
ง ละไม่ละเนี่ยตัณหา
từ bỏ không từ bỏ, nó vẫn đang còn là tham ái đánh lừa, nó vẫn còn hữu ái phi hữu ái đánh lừa nhé.
ยังหลอกอยู่นะ ภาวิภาวะ ตัณหาภาวะ ตัณหายังหลอก อยู่นะ ตัดไม่ตัดนี่ก็ยัง
Cắt không cắt thì nó vẫn còn là hữu ái phi hữu ái, nó lừa nhé.
วิภาวะ ตัณหาภาวะตัณหาหลอกอยู่เลย นะ อะไรๆก็ไม่จัดว่าละหรือไม่ละไป
Cái gì cái gì thì cũng không thuộc là từ bỏ hay không từ bỏ.
อะไรๆก็ไม่จัดว่า ตัดหรือไม่ตัดไปอะไรๆก็
Cái gì cái gì cũng không thuộc là cắt hay không cắt.
ไม่จัดว่าไม่หรือไม่ไม่ไป
Cái gì cái gì cũng không thuộc là không hay không không.
อะไรๆก็ไม่ จัดทั้งจัดทั้ง
Cái gì cái gì thì cũng không thuộc cả thuộc cả không thuộc được.
ไม่จัดไป
Không đi khỏi.
อะไรๆก็ไม่จัด ทั้งจัดทั้งไม่จัดไป
Cái gì cái gì thì cũng hãy không thuộc cả thuộc cả không thuộc.
มันก็จะดับล้างกันไปเองไร้
Nó sẽ tự dập tắt rửa cho, nó sẽ tự vắng dấu vết rửa cho theo như thế thì.
ร่องรอยล้างกันไปเอง ตามนั้น เลย พร้อมกันไปเหมือนเดิมมหา กรุณาไม่มี
Đồng thời như cũ, đại từ bi không có
แยกกันไปนะ เออไม่มี มันแยกนิ้วยุบแยกแยกรูปแยก
tách nhau ra nhé.
นามไม่มี
Nó không có cái chuyện là tách danh tách sắc, không có.
มหา กรุณาแยก กายแยกจิตไม่มีนะ
Đại từ bi nó không có tách
แยกคือแยกอายตนะแยกเกิดแยกดับแยกติดแยก
danh tách sắc,
หลุดไม่มีนะมหากรุณานี่
tách dính tách thoát, tách
พร้อมกันไปทุก
dính tách thoát,
อย่าง
nó không có đâu nhé. Đại từ bi này á,
ติดล้าง ติดหลุดล้างหลุด
đi đồng thời cùng mọi thứ, dính rửa dính, thoát rửa thoát.
อะไรๆก็ไม่จัดว่าติดหรือหลุด ไม่จัดว่าหลุดหรือติด
Cái gì cái gì thì cũng không thuộc dính
อะไรก็ไม่จัดว่า
hay thoát, cái gì cái gì thì cũng không thuộc
หลุดหรือไม่หลุดอะไรๆก็ไม่จัดว่าติดหรือไม่ติด
thoát không thoát, cái gì cái gì cũng không thuộc dính không dính.
มหากรุณา นี่โดยไร้ร่องรอย
Đại từ bi này bằng vắng dấu vết rửa bình đẳng
ล้างนี่เสถียร กันหมด ไม่แบ่งติดไม่แบ่งหลุด
không chia dính không chia thoát.
อะไรๆก็ไม่จัด ว่าไม่หรือไม่ไม่ไปด้วยกัน
Cái gì cái gì thì cũng không thuộc là không hay không không đi cùng với nhau,
นั่นแหละ ไม่จัดว่าตัดหรือไม่ ตัด
không thuộc cắt hay không cắt,
ไม่จัดทั้งจัดทั้งไม่จัด
không thuộc cả.